สวัสดีนะครับวันนี้ก็เดินทางล่องโลก <laughs> มาดูรถ กระบะโตโยต้า ตอนเดียว แข็ง พวงมาลัย power โรงงาน ตาแกว่า เครื่องเกียร์ดีคัดซีสวย แต่สีภายนอกเพิ่นน่าจะผิวธรรมดาเนาะ เนี่ย รอยผิวอยู่นะครับด้านๆอยู่ แม็กไลเนอร์ก็จะประมาณนี้ หารถเข้าสวน เดี๋ยวเดินดูรอบก่อนนะครับโดยรอบก่อนเดี๋ยวจะดูพาดูห้องเครื่องแล้วก็ ภายในภายนอก โดยรวมนะ ฝากระโปรงก็มี ผุบ้างตาม สีมันทำมาไม่ดีนะ หลังคามีแตกร้าวนะครับมีแตกร้าวนะ กระจกไม่แตกนะครับ กระจกไม่แตกเฮ้ยมีร้าวเนี่ยมีร้าวนี่นะกระจกมีร้าวนะ กระจกมีร้าวแต่ไม่แตก <laughs> ภายหน้าสวยนะครับทะเบียนจังหวัดเลยนะครับทะเบียนจังหวัดเลย สีโดยรวมก็ พอเข้าวัดเข้าวาเนาะ น่าจะปูบ้านๆนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ใช้ได้ ตาไมดีเอ็ก น่าจะสาดสีกระป๋องมานะครับติดยางอยู่ คัดซีนะครับคัดซีดีแล้วกัน ช่วงล่างเป็นยังไงเนี่ย อึ๊บ อ๋อ สวยๆอยู่ ช่วงล่างประมาณนี้นะครับ ข้างล่าง สีโดยรวม ตามอายุการใช้งาน ภายในห้อง โดยสาร ไม่เท่าไหร่ละ580,000ภาษีขาด1 ปีนะครับยังไม่ขาดเกิน สวยอยู่ห้องโดยสารสวยอยู่ ไปดูห้องเครื่องแล้วกัน เปิดดูนะ นี่ภาษีนะครับ ขาดปี67ขาดปีหนึ่ง อึ๊บ โอ้ โตต้า 2L นะ power โรงงานเพิ่นบอก ภายในนะครับ เดิม สภาพโดยรวมก็สวยนะครับโดยรวมก็สวยอยู่ เครื่องรับประกันไม่ดันไม่อายนะครับไม่ดันไม่อาย โทรสอบถามเมื่อกี้เพิ่นไปอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ ก็ได้แต่ชมนะครับไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ FC ได้ชมนะ เดี๋ยวขออนุญาตค้ำฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง ค้ำฝากระโปรงหน่อยเอ๊บ นะ ฝั่งด้านนี้ ลม แบตเตอรี่ พวงมาลัย power โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ทางด้านนี้ เครื่องเสียงด้วยเครื่องเสียงแอร์เย็น เบาะหลัง ขอบประตู เอาโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมสีถังนี้จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับตัวถัง คัดซีดี นะครับฝากระโปรงก็ประมาณนี้นะ ยางตัวระบายกันความร้อนไม่มี เอาโดยรวมทั้งห้องโดยสารแล้วก็ห้องเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานีสนใจยังไงโทรสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่ราคานะครับ 75,000 บาทราคาเปิดนะครับต่อรองได้ 75,000 บาท แพงถูกยังไงก็โทรมาสอบถามตาได้นะครับโทรสอบถามได้เบอร์โทรกับแอดมินเลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าสนใจก็บอกว่าโอ้รถโตโยต้าตอนเดียวนะครับที่เป็นพวงมาลัย power อยู่อำเภอบ้านผือ มีคันเดียวจอดอยู่ ใต้ต้นไม้อยู่ประมาณนี้ ใครหารถประมาณนี้ก็ต่อรองแกดูมีราคาลงให้อยู่ มันเปิดไว้อยู่ที่ 75,000นะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แดง นะกระบะแอโร่ เอา เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ดีว่างั้น สภาพยางโดยรวมก็จะประมาณนี้ ใครหารถใช้งานนะครับ เข้าไร่เข้าสวน วิ่งทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดีเบรกดีอ้าวยางพอได้ อ้าว สวยๆหล่อๆ เพียงเท่านี้โอเคขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ